ลูกอยู่4เที่ยพุ่นนี่เที่ยที่4น่ะตายเลยน่ะ
เสร็จเลยบ่
กั้นใจตายเลย
โอ้ เออเฮาระว่าห้วย เอามาเบิ่งงัวแม่ลูกบ่ บ่แม่สาวสองสาว มา
ขายเบิดละ
ขายไหมเหรอ
บักเถิกกับนี่ขายแล้วเหลือแต่แม่ลูก
ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ตัวถึกตัวนี้เอ้ยตัวแม่ตัวนี้
ตัวนี้ขายหมื่นพัน
10,000ตัวนี้ขายไปแล้ว เหลือ ตัวนั้นก็10,000บ่เฮ้ย
แม่น
อุ้ยงามเนาะตัวนั้นเนาะตัวผู้น้อยเนาะเหลือตัวใดเหลือตัวใด
แม่นตัวผู้ เหลือแต่แม่ลูก
อ้าวแม่ลูกเด้อเพิ่นขายไปละ10,000สองตัวเลย เดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกก่อนโอ้งามอยู่เด้อเฮ้ยบุ้ย
เจ๊ดาว
นี่แหละพี่น้อง เกือบมันถือหำเอาแค่น่ะ ผมบอกผมทายง่วงมันต้องขนาดระวังขนาดนี้นี่บ่เข้าข้างหลังมันน่ะ ถือก้นปั๊บเลยวะนี่แตกไปหลายแล้ว มันขายไปละ10,000ตัวผู้น้อยตัวนี้ ตัวผู้น้อยตัวผู้น้อยมันขายไปละ10,000เหลือแม่ลูกเท่าไหร่เฮ้ยแม่ลูก เหลือแม่ลูก35,000ลูกแม่เด้อ อีห่านั่นเตะเฮามากินปั๊บแล้วมากินนั่นเอ้า35,000ทายงัวให้ระมัดระวังนิดนึงอย่าเข้าข้างหลังมันแต่เมื่อกี้ผมเผลอไปแล้วแดงมันซัดนั่นเลย <laughs> แตกไปแล้วละกล้องผมนี่ เตะสิแตกเลยเนี่ยเอ้า35,000แม่ลูก ลูกประมาณบ่เกิน2 เดือนนะครับเฟรมใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆแต่ว่าตัวผู้ตัวนั้น11,100กับตัวผู้นี่10,100ทีมงานทางพุ่นล่ะ สมปอยทางราศีพุ่นล่ะพี่น้องครับ นะ35,000 บาท ตัวนี้ขายไปแล้ว1,100หันหลังมาเอา <laughs> ระแวงเขาเบอร์มาใส่ผมแน่ลูก
ครับ085ครับ
085
135
135
1745ครับ
1745เจ้าของงัวที่ว่าลากขึ้นรถหมู่บ้านพี่น้อง โอ้ยน้อยไตต้นมันเนาะ ไผเรามาซื้อเอาเจ้าพระเอก มันเกิดอุบัติเหตุหมู่บ้านนิดนึงครับ35ไอ้เบิ่งเอาแม่มันตัวใหญ่อยู่ แม่มันตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง แม่มันก็งามอยู่เด้เฟียบใหญ่ นะ นี่ดูมันอยู่นี่ลูกตัวแม่เด้ ลูกแม่เด้นี่เอาเลือกเอาลูกแม่ลูกแม่ไปถามมึงถามมึงถามมึง ตัวนี้ต้น6,500เด้อพี่น้องครับ ไป ย่านี่มันเตะเด้อระวังเด้อ ตัวนี้มันเตะ <laughs> อังถ่ายมึงออกก่อนนะเอากล้องก่อนนะใส่อะไรตัวไหนมันเตะตัวนี้เฮาอีตัวนี้เนาะสัตว์ปั๊บเมื่อกี้เนี่ย ตัวนี้ลายไปในไอ้ตัวนี้ ของพ่อ
20,000
สองตัวบ่ตัวนี้ก็แม่นบ่
แม่น
ว้าอีนี่เรามันเตะบ่เมื่อกี้ เข้าหลังมันไปไหนนอกงัวเนาะ <laughs> ตัวนี้20,000เท่าไหร่พอ
20,000ซื่อๆนี่
สองซื่อๆแล้วอีนี่ล่ะ
ที่นั่น15,000
15,000เดี๋ยวทายมันใกล้ๆกัน สงพ่อน้องมันอยู่ผู้เดียวมันน่ะเอาโอ้ตัวนี้15,000งามอยู่ครับเป็นนักมวยเด้อตัวนี้ ตกมวย15,000กับ20,000ซื่อๆอ่ะ 15,000 บาทอย่าไปดมด่าเขาได้เดี๋ยวก็เตะมึงได้นั่น ตัวนี้15,000เม็ด30ปลายๆงัวประมาณ7-8 เดือนกว่าๆมันขึ้นเขาหน่อยนึงตัวนี้15,000ตัวนี้20,000ตัวนี้20,000น้ำรางบ่ขาดเลยพี่น้องทั้งสองตัวเลยเด้อ เอาเบิ่งขาเป็นแข็งเรา เอาตัวนี้ไปแล้ว11,000ตัวนี้11,000ตัวนี้ก็11,000สองตัวตัวผู้ตัวเมีย ไปเฒ่าแก่ซื้อไปแล้ว จุ้งกันให้เอาเบิ่งกันเด้อ ก็ไปเรื่องอยู่พี่น้องราคามันก็พอฟัดพอเวียงอยู่เด้อครับ แต่ราคาตัวนี้ก็แม่นหม้องขายน่าอยู่ประมาณ โทรเอาพี่น้อง เอาเบอร์มาใส่เร็ว ขอเบอร์มาใส่เร็วจะลงคลิปคลิปสั้น
063
063
504
504
91เว้ย
เอาไหม
6897
เอาไหม
6897
ทวนไหมทวนไหม0
063
ครับ
504
ครับ ครับ
6897
ครับ โทรเอาพี่น้องครับ15กับ20,000งัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
งัวร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเด้อ ลูกเหลงไปตัวนี้ของอ้ายบ่ ของอ้ายบ่ เหล่ตัวนี้บ่แม่นเนาะเพิ่นมาเบิ่งงัวกันเนาะ <coughs> แม่ลูกลูกเหล่ตัวนี้ไผน้อตัวนี้มา เดี๋ยวเปลี่ยนแมสก่อน แมสลดปาก โอ้ลูกเหล่ตัวนี้สวยอยู่เด้อ
ไม่ได้หยังล่ะบัด
ของบ่อยู่ครับ ลูกมันงามอยู่
ซื้อแล้วไปหยัง
เข้าหลังงัวไปได้แล้วมันเตะอีก อุ้ยตัวนี้งามอยู่เด้อเหล่ยังคือมีบื้อป่ะ
บ่งาม
เหล่มันบ่ว่าคือตัวนี้
คันว่าเอาไปเลี้ยงเขาก็ขี้คร้านหาหญ้าบ่
ยังว่าคันบ่เลี้ยง ตรงที่เลี้ยงนี่งัวบ่ถึง 20,000
เออ โค้งๆนี่สิเนาะ
ของไปใส่วะเจ้าของอยู่พุ่นมั้ง
แข้งขามันหลาย ปล่อยบ่มัก
อุ้ยมัดกัดมัดกัด
นี่ดีข่อยบ่มัก อ้วนขึ้นนะแฮงมันจะทั้งบัด
มัดกัดโว้ยเฮ้ย
มันยวน
ตัวนี้ของไผบ่ต้องพอตัวนี้
ยวนเรื่อยๆ แต่เฮาเบิ่งตอนน้อย
ของบ่อยู่ครับผม เจ้าของบ่อยู่ผมบ่ได้ถามให้เดี๋ยวมาถามให้ครับ
ว่าพ่อจะทำกันไม่ได้หยัง
บ่มีงัวแล้ววะงัว มีแต่งัวเนื้อตัวบักใหญ่นึงพี่น้อง
เออรอเบิ่งดูข่อยได้งัวเถือว่าสองตัว
เบิ่งทีละพี่น้องงัวใหญ่จังซี่ปกติเวียดนามมันซื้อได้มันบ่ซื้อเลยมื้อนี้ ตัวตะโพนพี่น้องครับ ตัวเท่าใดอ้ายตัวนี้ใหญ่จังซี่ 34,000สายเนื้อไป ตัวละ34,000สองตัว ตัวพุ่นแม่นอยู่บ่ อุ้ยบักใหญ่เลยเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ อู้ อุ้ย สองตัว เอาย่างกลับมาเลาะคือเก่า มื้อนี้งัวงามงัวงามบ่เข้าพี่น้องมามันขายบ่ได้เขาว่านั่นเขาเรียกว่าออกกันน่ะมีแต่งัวเนื้อเต็มตลาดเลยมื้อนี้ตัวละ34,000นี่ เอาเบิ่งครับพี่น้องครับอู้ตัวผู้ตัวนี้เขาทาอยู่เด้อครับ มาตรฐานเลยตัวนี้แม่ พูดนะ ว่าเม็ดเกือบเม็ด50เด้อพี่น้องเม็ด48 49ส่วนบักใหญ่นี่คือสิเม็ด50ได้อยู่มันซ้ำข้างผมน่ะตัวนี้เม็ด45 48 49อยู่นี่ตัวผู้น้อย ครับอ่านเป็นเนื้อไปขอเลขขอให้ผมหน่อย
085ครับ
085
574
574
9295ครับ
9295เอา เบิ่งเอาพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่ง ว่างแน่ล่ะบ่ยังบ่ทันว่างอยู่เลยยังแน่นคือเก่าอยู่ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อ บ่ได้ขายกันนี่พี่น้องยื่นจะโกจะเกียกันนี่บ่แม่นว่าได้ขายเด้นี่เงียบๆกันน่ะ พวกมันคนนั้นตายเลยเว้ย แห้งๆตัวนี้ครับ ตัวนี้เหลือเลยเนื้อเนาะ34เนื้อเหลือเป็นรถแล้วกฐินพอดีเนาะ อุ้ย แล้วงานพอดีเนาะตัวนี้ <laughs> ตัวเดียว เดี๋ยว ย่างออกมาครับระวังเขาว่านั่นนี่มันสิซิด34เพิ่นห้องอยู่ เดี๋ยวย่างออกมาเบิ่งม่วง เดี๋ยวเราเลาะแถวนี้ก่อนเด้อครับเราเลาะไปก่อน มาหลายผลงัวครับ มาเยอะเกิน มาเบิ่งไอ้ไทย
ข่อยบ่ปรึกษาเจ้าข่อยบอกเจ้าย่านเจ้าว่า
เอา1800ให้คนเจ้าของ เออ มันเคยได้กัน มันอยากให้กันเด้
เดียวอยู่
เออ
ขึ้นรถคันเดียวกันนี่
คนมัน
18,000ป่ะ
แปรพูด
18,000บ่ไอ้นี่
18,100ครับ
โอ้11,800 11,800
บอกให้ขึ้นรถอยู่นี่เลย เคยไปขึ้นให้เราอยู่ ขึ้นรถจ่ายเงินเลย
โอ้ เขาทายอยู่เด้เนาะ งัวบ่ถึง20,000เอ้ยบ่ถึง12,000น่ะ10,800เพิ่นต่อกันอยู่ พอนี่
เอา500จบไปซื้ออีหลีแล้วไป
แน่
เอา1,500ไป
เอา
ของไปนะ
<laughs> ต่อกัน ต่อกันไปต่อกันมา
ขอ1,500ครับ
เอาลงมุมเดียว
ว้า
500เอาอยู่
เดี๋ยวเด้อ
มันไหวสิครับ
งัวน้อยตัวนั้นงามว่ะเดี๋ยวไปเบิ่งงัวน้อยตัวนั้นก่อนมันเข้าบ่ได้วะ
มันลบครับ